เจ๊เจ้าของตึกเห็นแก่ยึดที่ส่วนกลางโก่งราคาบ้าน แกวันก่อนลูกค้าฉันอ่ะให้ฉันช่วยหาตึกแถว คือเขาอยากจะหาที่ทำโรงงานแว่นตาใหม่ ก็ปรากฏว่าไปเจออยู่ตึกหนึ่งน่าสนใจ คือหน้ากว้างเนี่ยประมาณ สิบสอง เมตร เหมือนเป็นตึกแถว สาม คูหาติดกันนะแก ฉันก็เลยลองโทรไปสอบถามทางเจ้าของตึกขอพวกเอกสารสิทธิ์โฉนดอะไรอย่างเงี้ยมาตรวจสอบเว้ย ปรากฏว่าทางเจ๊เจ้าของตึกอ่ะเขาก็ให้โฉนดมาสองใบ ใบละ สิบหก ตารางวา ก็คือรวมกันเป็น สามสิบสอง วาใช่ไหมแก แต่ตอนเจ๊เขาประกาศติดป้าย เขาติดป้ายว่าพื้นที่เขาทั้งหมดอ่ะห้าสิบวา ฉันก็เลยถามหาโฉนดอีกแปลงหนึ่งที่เหลือ ปรากฏว่าเจ๊เขาบอกว่าไม่มี ฉันก็งงว่าที่ดินที่จะมันไม่มีโฉนดได้ยังไงวะ คือจริงๆแล้วอีที่ตรงเนี้ยที่ไม่มีโฉนดของเจ๊เขาเนี่ยนะ มันคือที่ส่วนกลางของหลวงที่ว่าตามกฎหมายเขาเอาไว้ให้รถดับเพลิงกลับรถแก คือปกติเวลาสร้างตึกแถวอะเขาให้สร้างได้ไม่เกินแถวละสิบคูหา แล้วต้องเว้นช่องว่างสี่เมตรไว้ให้รถดับเพลิงกลับรถ คือกรณีถ้าเกิดไฟไหม้อะแก ไฟมันจะได้ไม่ลามไปหมดทั้งแถบ แกเข้าใจไหมแกถ้าแกเจอตึกแบบนี้แล้วแกจะซื้อเนี่ยนะ อย่างแรกเลยนะ จะบอกว่าเวลาจะซื้อให้ซื้ออิงตามโฉนด เพราะว่าตอนนี้มันยังไม่ได้มีใครมาร้องเรียนแก แต่แกจะรู้ได้ไงว่าถ้าวันหนึ่งแกเป็นเจ้าของแล้วอะแล้วมีคนมาร้องเรียนแล้วเขตบอกให้แกรื้อถอนอะแกก็เสียมูลค่าตรงนี้ไปเลยนะเว้ยแก สอง ถ้าแกซื้อตึกตรงนี้ไปแล้วเนี่ยนะ แล้ววันหนึ่งแกอยากจะเอาตึกเข้าไปธนาคาร แบงค์เขาไม่ประเมินมูลค่าของตรงนี้ให้นะเว้ย เพราะว่ามันไม่มีโฉนด และแถมอีกอย่างนะแก การทำแบบนี้มันผิดกฎหมายด้วยซ้ำ นอกจากวงเงินแบงค์จะไม่ได้แล้ว แกยังอาจจะโดนข้อหาไปบุกรุกที่ของหลวงอีกต่างหาก